ล่าสุดวันที่ เก้า พฤษภาคม ปอย ตรีชฎา ก็ออกมายอมรับเขินๆว่าตอนนี้ตัวเองไม่โสดแล้วหัวใจกลับมาเป็นสีชมพู แฮปปี้กับความรักครั้งใหม่มากทุกอย่างลงตัว เขาคือกำลังใจและคนที่สนับสนุนสิ่งที่เราทำทั้งเรื่องงานเรื่องเรียน และส่วนตัวไม่คิดว่าตัวเองเป็นดาราเลยไม่คิดว่าจะปิดเรื่องความรักต่อสาธารณะมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ เจ้าตัวเผยว่าเรื่องที่ถูกยกเป็นต้นแบบของการวางตัวดูแพงและรู้สึกภูมิใจมาก มองอยู่ที่การอบรมจากครอบครัวและการรู้กาลเทศะของแต่ละคน และบอกว่าตัวเองนั้นก็ไม่ได้วิเศษกว่าคนอื่น แต่เวลาจะทำอะไรต้องดูที่สถานการณ์ ครอบครัวตัวเองก็ภูมิใจที่มีคนมาชื่นชม ปอย ตรีชฎายังบอกอีกว่าเตรียมกลับไปรับงานที่จีนอย่างเต็มตัวหลังจากอั้นมาสองปีเพราะโควิด สิบเก้า ซึ่งหากบินไปก็ต้องใช้เวลากักตัวกว่าหนึ่งเดือนพร้อมกับทีมงานไทย แต่บางคนพอรู้ว่าต้องกักตัวนานก็ขอเซโนไปก่อน เรายังมีอีกหลายงานคุยๆกันไว้แต่ยังไม่ได้ทำ